กองพันทหารสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้กับสถานศึกษา 3 แห่ง เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างความมั่นใจให้แก่บุคลากรการศึกษาและนักเรียน กองพันทหารสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จังหวัดลพบุรี จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ขุนอาสา 520 ร่วมกับอาสาสมัครงานด้านกิจการพลเรือนที่หน่วยจัดตั้งขึ้น พร้อมอุปกรณ์เครื่องพ่นยาลงพื้นที่ ให้การช่วยเหลือบุคลากรทางการศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 3 แห่ง ในเขตพื้นที่อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ที่ผ่านการประเมินความพร้อม จากคณะกรรมการการควบคุมโรคจังหวัดลพบุรี ให้สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ โดยการดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 บริเวณพื้นที่ภายในโรงเรียนต่างๆ อาทิภายในโรงอาหาร ห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องประชุม ห้องสมุด เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างความมั่นใจให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ก่อนการเปิดการศึกษา ภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่เริ่มเบาบางลง ประกอบกับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนส่วนใหญ่ ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 เข็มแล้ว เพื่อให้โรงเรียนทั้ง 3 แห่งสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด